เย้สวัสดีค่ะแป๊บนึงนะ มันมืดหน่อยไหม นี่เห็นเปล่าคะ มืดหน่อยนะ แสงมันไม่เท่า โอเค วันนี้นะก็ไปซื้อจากเซเว่นมาเนี่ยค่ะ เห็นเปล่า วันนี้จะมาทำไอติมเอง เรามีกล่องเดียวอันนี้ของน้องอ่ะ นี่นะคะของเรา นี่ซื้อจากเซเว่น เราเห็นมาไงเลยเรามาทำบ้าง อันนี้คือเวเฟอร์ โคนขนมหวานนะคะ วันนี้เราจะมาทำไอติมกันนะคะ ไอศกรีม 24 กรัม นี่ <coughs> เนี่ยมีวิธีบอกด้วยค่ะ อันนี้เป็นโคน วาฟเฟิล อันนี้เป็น cream stick แล้วก็ท็อปปิ้งนะคะ อะไรอ่ะ กดตรงนี้เหรอ กดตรงนี้
ก็มีอีก
โอเค เดี๋ยวเราไป
เขาโพดที่โรย
แกะกันเลยค่ะ
ไหน
ไปเลย โอเคค่ะ ก็เห็นเขาบอกว่ากดตรงนี้แล้วก็กดเนาะ กดปะ โอ้ กดมาแล้วอ่ะ
ขนมสายเฉียงมั่วปะเนี่ย
เนี่ย กดละ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ถ้างั้นเราจะเปิดตรงนี้แล้วกันนะคะ เปิดตรงนี้
อันนั้นอากิเปล่า
น่ะ นี่ไงเจอละ
จะเลือกสีไหน
เปิด
ที่จะไปสี
นี่ไงค่ะ เปิด นี่
เลือก30เลยนะป้าไม่มีแล้วนะ
30 เลยเหรอ นี่
ใช่ป้าไม่มีแบบ
อันนี้กล่องละ 15 บาท นี่ เฮ้ย เดี๋ยว เย้ ได้มาแล้ว เฮ้ย ตื่นเต้น เดี๋ยวแกะกันนะคะ นี่ก็แกะออกมาแล้วเป็นไง นี่ อันนี้คือโคนแท่งเล็กๆ มี4โคนมั้ง แล้วเราก็เตรียมกรรไกรด้วยนะคะ อันนี้คือ ท็อปปิ้ง เย้ ท็อปปิ้ง เห็นเปล่า วันนี้นานๆทีจะมาแกะของเล่นอย่างนี้ให้ดูนะ อันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ใช่เปล่า เขาให้กดทำไมก็ไม่รู้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูกัน โอเคค่ะ เราก็จะมาแกะกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือท็อปปิ้ง อันเดียว อันนี้คือโคน เราจะมาแกะซอสของเรา ก็คือไอติมของเรานั่นเองค่ะ นี่ แกะกัน นี่ อู้ ได้มาแล้ว นี่มันแข็งมากอะ สงสัยเราต้องไปละลายเหรอ หรืออะไร หรือบีบ ไม่ต้องละลาย นี่ได้มาแล้ว นี่ มี สี่สีนะ อันนี้สีช็อกโกแลต อันนี้นม อันนี้สตรอเบอรี่มั้ง โอเค เขามีโคนสีไง นี่คือท็อปปิ้ง เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ค่ะ นี่นะ ก็ได้มาแล้ว นี่ประมาณนี้ เย้ ดีใจสุดๆ อันนี้ก็ไปซื้อเองเจอ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีคลิปอะไร ตอนนี้เราสั่ง สารบอแรกนะคะ ผงบอแรกจากพี่ยะ ร้านพี่ยะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้พัสดุ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ดู อันนี้คือท็อปปิ้ง เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นไง เอาไว้ตกแต่ง โอเค เดี๋ยวเราไปหาจานมาก่อนนะคะ ค่ะ เราก็เตรียมจานมาด้วยนะ ลืมบอกไป โอเค เพิ่งทำครั้งแรกเพิ่งเจอนะคะ เราก็ตัดก่อน ไม่รู้ไอเนี้ยมันจะแตกเปล่านะ ว่า อะไรอ่ะ มีอะไรมากว้าว น่ารัก อะไรกันจิ๋ว เดี๋ยว ขอออกก่อนนะ ว้าว อะไรกันจิ๋ว น่ารักมากเลย โอ้โห เหมือนย่อส่วนเลยอ่ะ นี่นะคะ ก็จะมี2 4 4 อัน นี่ สวยอ่ะ เหมือนปอกเล็บเลยอ่ะ มาทำไปจ้ะ นี่นะจะเป็นโคนนะ เห็นปะ อุ้ยดีอ่ะ โรดอ ถ้ามีงานปาร์ตี้นะ ก็ทำอย่างนี้ได้เลยอ่ะ อุ้ยเหมือนของฝรั่งเลยนะเนี่ย เหมือนส่งมาจากประเทศจีนอ่ะ เหมือนของเล่นกินได้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป บีบซอสใส่นี่กันค่ะ ซอสนะคะ แล้วก็มีหลายสีเหลือเกิน โอเค เราก็จะบีบช็อกโกแลตก่อนละกันนะ เอาสีไหนดี ช็อกโกแลตนะ บีบให้เขานี้หน่อยกัน เราจะตัดตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า อันนี้เหมือน อะไรอะ เหมือนขายช็อกโกแลตที่บีบเลยอะ เป็นหลอดๆอะ อันนี้เขาแถมมาให้ก็ดีนะ 15 บาท โอ้โห อย่างเงี้ยก็คุ้มแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราแกะก่อนนะคะ ค่ะ ลืมบอกไปนะ เราจะบีบเป็นแบบ เอาสองสีประกบกันก็ได้เนี่ย หรือบีบใส่ถุงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองดูแบบ เอาสีประกบกันนะคะ จะลองดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้นี่ก็ตัดมาแล้วตรงนี้นะคะ นี่ หัวตรงนี้ มันมัว กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเลยตอนเนี้ย โอเค นี่ <coughs> นี่นะคะ ก็จะบีบแล้ว เราบีบยังไงก่อน อุ๊ย ออกมาแล้ว เอ้ย เอ้ย นี่คืออะไร เราจะบีบ ถ้าใครชอบก็ใส่เยอะๆนะ ถ้าใครไม่ค่อยชอบก็ใส่น้อยๆ เดี๋ยวเราขอบีบตั้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็บีบได้แล้วตั้ง นี่ มันตั้งป้าก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาโรยท็อปปิ้งนี่ค่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องหาจานอีกปะ หรือไม่ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะ ก็ไปหาจานมา เอ้ย ถ้วยนะ ใส่ท็อปปิ้ง ตัดเลย เราอยากรู้ว่าท็อปปิ้งมันมีเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวแกะเลย ว้าว สวยมาก ท็อปปิ้ง โอเค เสียงเราก็พินๆหน่อยนะ ว้าว เสียงเราจะแหบหน่อยนะ เพราะว่า ก็รู้ดีนะว่าเสียงเราไม่ค่อยสบาย อุ้ยท็อปปิ้ง มันเป็นผลไม้อะท็อปปิ้งเป็นผลไม้นะคะ ท็อปปิ้งเป็นผลไม้นี่ นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ โอเค แล้วเราก็จะมาโรยท็อปปิ้งกันนะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอจัดมุมกล้องก่อน อะ ช็อกโกแลต <laughs> ไม่ได้กินช็อกโกแลตหักอ่ะ ท็อปปิ้งมันเป็นผลไม้น่ากินอ่ะ เนี่ย ช็อกโกแลตตก <laughs> เดี๋ยวจะมาบีบช็อกโกแลตใหม่แล้วกัน ขอบีบก่อน ค่ะ นี่นางก็จะบีบ นี่ค่ะ ก็ได้ละ มันขึ้นเปล่าก็ไม่รู้อะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาโรยท็อปปิ้งกันนะ
โอเคนะ เราก็จะถ่ายไม่ค่อยดีหน่อยนะ ก็
นี
ที่เราถ่ายอยู่นะ
นี่เป็นไง สวยไหม น่ากิน เราจะตกแต่งตรงโคนได้ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะเลอะ อันนี้คือท็อปปิ้ง เอ้ย อันนี้คือไอศกรีมของเรานะคะ เดี๋ยวเราขอทำอย่างนี้ก่อน สองกรวยก่อนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้ว นี่เป็นไง แล้วก็ตกแต่งจานหน่อยนะ นี่ จะบอกว่า ครบเลย <laughs> 3 สี แต่ว่าไอ ก็อย่างที่จริงนะ มันมีสีนะ แต่เราทำหัก บีบมันแรง โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะ นี่จะเป็นรสนม นี่จะเป็นรสสตรอเบอรี่ นี่จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ โอเค ชิมรสไหนก่อน อร่อยทุกรสเลยอะแอบชิม แอบดูดมาจากซองเนี้ย <laughs> ไอท็อปปิ้งก็น่าอร่อยนะคะ โอเค กินก่อน กินสีชมพูก่อนนะคะ นี่ ก็เลยท็อปปิ้งหน่อย โอเค กินนะ
เพลงนี้เอาไว้ใส่
เราก็เลียก่อน
เราก็รู้นะเพราะว่ามันมี
อร่อยมากค่ะ ยอด โอเค ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับทำไอศกรีม คลิปหน้าจะมีอะไรฝากดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย